ว่ากันที่ผมครับ
จากอีเกิลทีม
ใครใครเอากล้องมาช่วยไปถ่ายกันเย็นไม่มีใครถ่ายรูป
เก้าสิบหกคะแนน คุณสิริญญาจันทิมา
ว้าว
มาอยู่ตรงนี้นี่เอง
อยู่ตรงนี้
รุ่นหกสิบห้าปีหญิงครับ
เออละหมดตอนไปละ
มาแล้วครับ ตะกี้นี่รุ่นหกสิบห้าปีชายมอบไปแล้วนะ
เดี๋ยวผ่านค่ะ อ่ะละละละหนึ่งสอง
อันนี้ผลการแข่งขัน
นั่นคืออาหารสวยเกิงเดียว
หกสิบห้าปีหญิง
ก็ต้องหันความสวยหมด
อยู่หันอยู่หันอยู่หันล้อ
มาดูครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวบันทึกภาพหมู่ร่วมกันครับ
อยู่หันล้อ เดี๋ยว
ฟังไปเด้อฟังไปเด้อ
รองชนะเลิศ หนึ่งร้อยสี่คะแนนจากชมรมฟุตบอลแม่จันทีมเบสิกเอเจ้าของสนาม คุณบานเย็นสถา
เอ๊ ราชบุรี
ลากแตกลากบานหนึ่งสอง yes อ่า
ขยับมาอยู่นี่
รองชนะเลิศอันดับสอง จากชมรมฟุตบอลปากกล้วยทีม ซี ที เอส เอส หนึ่งร้อยเจ็ดคะแนน คุณทรศักดิ์สุริยา
เย้ ค่ะหนึ่งสอง
และแล้วท่านประธานมายืนตรงกลาง
เดี๋ยวครับรางวัลชมเชยอีกสองรางวัล
อ้าวรวมกัน เดี๋ยวเดี๋ยว ชมมีชมเชย
จากชมรมฟุตบอลแม่สายทีมเชียงรายชิว คุณแก้วบาส
แฟนเหรอ
แทน
ฟังไปแต่งงานว่ะ เออเกี่ยวบ้านแฟนเอาไปเหรอ
อ้าวหนึ่งสอง
ว่าเปิ้นนะกะเกี้ยวเงี้ยวเกี้ยวเงี้ยว
รองชมเชยอีกรางวัลลำดับที่สองนะครับจากชมรมฟุตบอลบ้านดูทีมเบสิเก คุณทัศนีคำตะ
สุดยอด
เย้ วันนี้สลองหน้า
เอา เอาไม่ใช่เอากรรมการเอาเอา
หนึ่งสอง
บอกรางวัลไป ปีเดียวกันเดี๋ยวขอจัด
เดี๋ยวบันทึกภาพหมู่ครับ
เอารวมกัน อ้าวประธานอยู่กลาง
กรรมการอยู่ตรงกลาง ที่หนึ่งอยู่ข้างขวาที่สองอยู่ข้างซ้ายเรียงกันไปเลย
เอาแล้วโอเคโอเค one two three four five six seven yes
ขอเสียงปรบมือให้กับ นักกีฬา รับหกสิบห้าปีที่รับรางวัลนะครับขอขอบคุณอาสนชัยประธานชมรมฟุตบอลเวียงชัย
ผมเคยหันเบิร์ด
วันนี้ ลดนักแน่
ปั๊บปั๊บผมเคยหันเบิร์ดตั้งหลังเสื้อนะ
อ่ะ
ถอดถอดถอดเสื้อตั้งนอกคือผมพอหน่อยกัน ศูนย์หกสองนะครับงวดนี้นะครับนะ
เสื้อเสื้อจีโฟกอย่า ได้มาเสมอกับ
โอเค นี่รหัสศูนย์หกสองนะครับนี่
ล่ะอ๋อได้ตอนได้ฮะ
อ่า เอานี่ตั้งแต่ ผมเนี่ยที่
ตั้งแต่มาได้ล่ะ
ตั้งแต่ผมเนี่ยกรุงเทพพุทธล่อ
อ๋ออันนี้จีโฟกปั๊บได้รางวัลอะไรอย่างเนี่ย แต่เดี๋ยวปุ๊กนึกบอกได้เชียงรายนี่นะ
ฮะ ได้เจียงไฮ้นี่แหละแสดงว่าผมเอามาแจกตั้งเพอ่าแต่ไทยญี่ปุ่นมาได้ไปร่วมแหละ
ไทยญี่ปุ่นไม่ได้ไปรวม
อ่าแสดงว่าอยู่เจียงไฮ้นี่
เชียงรายเชียงราย
อันนี้เป็นเสื้อชุดแรกเลยครับอ่า
เสื้อชุดแหลกแหละของป้าปุ้งยังรักษาวันนี้มีโอกาส
ครับ อ่า
มีโอกาสได้มาใส่เนื่องใน
ถ้า ครับ
ฉลองวันสงกรานต์ก่อนในโอเพนเมืองกาญเจ้า
ครับ ครับถ้าสนามหนองเลงทรายเซ็ตนะครับถ้าไข่ไปเยือน ถ้าจัดกิจกรรมไข่ใส่เสื้อรุ่นเก่าสุดได้รางวัลนะครับอ่า
<laughs> ขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะใส่ไป
ครับ อ่าฝากบอกสมาชิกด้วยนะครับไข่มีเสื้อ G โฟ ทุกรุ่นนะฮะ ถ้าไข่ใส่ไปแอลตีหนองเลงซ้ายถ้ามีการจัดกิจกรรมก็เดี๋ยวจะมีรางวัลพิเศษให้นะฮะสำหรับสมาชิก ที่สนับสนุน G โฟ มารุ่นก่อนๆนะฮะเดี๋ยวเขาจะมาติดตามในการมอบรางวัลกันต่อในคลิปหน้านะครับในรุ่น ต่ำกว่าหกสิบห้าปีทั้งชายและหญิงนะครับผม